ปกติดีหรือเปล่า
อ๋อได้ละ
สวัสดีค่ะ อ๋อ เสียงโอเคแล้วทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ฝากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ตู่พาทุกคนมาทำเป็นคุกกี้นะคะทุกคนค่ะ เป็นคุกกี้เหมือนไอศครีมมาก เป็นคุกกี้ไอศครีมเรนโบว์นั่นเองทุกคนค่ะ ทำง่ายนะคะ แล้วก็แค่เรามีอุปกรณ์ก็คือสกู๊ปไอศครีม แค่นั้นก็ทำได้แล้วนะคะทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน น้องพิมพ์ติ๊ก อันนี้ไลฟ์แล้วใช่ไหม TikTok ยังไม่ไลฟ์เลย
เริ่มละ
เริ่มเลยไหม 30 กว่าท่านแหละ
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ตู่พาทุกคนมาทำเป็นคุกกี้เรนโบว์ไอศครีมทุกคน นี่เหมือนไหมคะ เหมือนไหมทุกคนคะ เหมือนไหม เหมือนมาก และเราก็มาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยทุกคนค่ะ เราใช้เป็นเนย ตัวนี้เนย เราใช้ยี่ห้ออลาวารี่นะคะ ชนิดจืดนะคะ เราก็ตามด้วยเกลือค่ะทุกคน แล้วก็กลิ่นวานิลาจ้า ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์1 1ฟองค่ะทุกคน เราก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ เราใช้ยี่ห้อตาว่าวนะคะ ถุงสีฟ้านะคะ เราก็มีแป้งข้าวโพดด้วยจ้า ที่สำคัญทุกคนค่ะ ต้องมีสีผสมอาหารด้วยนะ วันนี้เราจะใช้เป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีม่วงนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็สีฟ้าทั้งหมด4สีนะคะ ก่อนอื่นเลย ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาเริ่มตีกันเลยค่ะ มาค่ะเราก็ถอดฝาปิดออกก่อนนะคะเพราะว่าเราจะใช้เป็นเครื่องตีตั้งโต๊ะนะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นเครื่องตียี่ห้อ Bake With Aun นะคะเครื่องตี 3.5 ลิตรนะคะหัวตีของเขาก็จะมี2ชุดมีหัวตีตะกร้อหัวตีเกลียวนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะเราก็เริ่ม ตีเลยนะคะเอาเนยใส่ลงไปค่ะ
สวัสดีคนดู55ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ยทุกคนเทเนยลงไปเลยนะคะตัวนี้ตู่จะใช้เป็นเนยคือเราเอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เวลาตีเขาจะได้ฟูเร็วๆนะคะทุกคน ก็จะได้ละเอียดเร็วๆนะ ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทีนี้เราก็จะมาเปิดเครื่องเลยค่ะทุกคน เปิดเครื่องเลยนะคะเราจะเปิดเบอร์1ก่อนนะคะทุกคน นี่
เครื่องตีสวยมาก
ใช่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ ปาดโถผสมด้วยนะคะทุกคนเวลาเราตีเนาะเพราะว่าส่วนผสมเขาจะได้เข้ากันง่ายนะคะ นี่ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยนะคะสำหรับเครื่องตีเนาะตีต่อค่ะ ทุกคนค่ะต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ โอเค แล้วก็ตีต่อนะคะทุกคน ฟุ้งเลยทีเนี้ย ใส่ไข่ลงไปค่ะ นี่ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ
คุณเกเหลาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
เจเหลาเจเล่า
อีหยัง <laughs> ทุกคนฟุ้งเลยเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายนะคะปาดขอบโถผสมก่อนนะ คุกกี้เราจะได้เข้ากันดีนะคะทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนค่ะนี่เราก็ตีต่อค่ะ เครื่องแรงนะทุกคนดูสิ ว้า ทุกคนคุกกี้ทำง่ายมากเลยนะคะต่อไปเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะทุกคน นี่ แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องพอดีเนาะพี่นินเนาะเครื่องกระทัดรัดดีนะคะทุกคน
เครื่องน่ารักสีคือมีกี่สีคะ
มีทั้งหมด3สีนะคะทุกคนสำหรับเครื่องตีเนาะจะมีสีเขาเรียกว่าสีชมพูพาสเทลแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะทุกคน มาทุกคนก่อนอื่นเลย อยากแบบว่าอยากคนก่อนอะ พี่นิด คนเพื่อที่จะไม่ให้มันฟุ้งอะทุกคน
อ๋อตัวนี้ก็ถอดโหลได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ถอดโถได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวตู่จะเอาอันนี้ออกก่อน พี่นิดเราถอดแบบนี้ก็ได้นะ
อ๋อ
เพื่อที่ เราจะแบบว่าเราจะใช้ไม้พายคนก่อนทุกคน ไม่งั้นฟุ้งแน่นอน ตาเตอคิ้วเขานี่งอกหมดเลยทุกคน ตาเตอว่าสันว่า เว้าไปเลย มาทุกคน เดี๋ยว ตู่จะตีแบบนี้ทุกคนดูนะว่าเครื่องตีมันตีแบบนี้ได้ด้วยนะ เอาใส่ล่ะ เอาพี่เนทมันบ่ได้ ปลั๊กไม่ดี เนี่ยทุกคนเราถอดตีข้างนอกก็ได้ด้วยนะ เนี่ยทุกคนอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไว้เหมือนเดิม ว่าให้เครื่องทำงาน เราก็เงือบลงเลยทุกคนค่ะเห็นไหม เดี๋ยวปัดฝุ่นก่อนมันฟุ้งหมดเลยทุกคนค่ะ แล้วเราก็เปิดเครื่องเลยค่ะ นี่ แบบนี้ก็ได้อีก
อ๋อเอาใส่เครื่องก็ได้เอาออกมาก็ได้
ใช่
ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่พี่เนท นี่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะทุกคนเพราะว่าคุกกี้ทำไม่ยากนะคะ คุกกี้ทำง่ายมากนี่เราก็ถอดโถออก อันนี้เราก็ปลดหัวตีทุกคนกดปุ่มหัวตีก็จะปึ้งออกทันทีเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผสมสีนะคะทุกคนวันนี้ตู่จะสอนทุกคนทั้งหมด4สีนะคะ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะเนื้อคุกกี้ของเรา ทำง่ายมากนะคะ นี่ เอาออกให้หมดทุกคน
คุกกี้ต้องร่อนแป้งไหมคะ
ไม่ต้องร่อนแป้งค่ะคุกกี้ไม่ต้องร่อนแป้งนะคะ ทำง่ายนะทุกคน โอเคทีนี้เราก็จะมาผสมสีเลยค่ะ ทั้งหมดจะมี4สีใช่ไหมคะเราก็ ตักเท่าๆกันเลยนะคะทุกคน ตักเท่าๆกันเลยนะ4สีนะ
เดี๋ยวพี่ตูนเหยียบมา
ไหน
นี่นะ
ตรงไหนตรงนี้
เอาอุปกรณ์เหยียบมาทำง่ายครับ
ทางนี้ใช่ไหม โอเค พี่ก็ขยับไปทางโน้นซะ ทุกคนอันดับแรกอะ เราใส่ถุงมือเลยดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ผสมสีพร้อมเลยเนาะ ทำไม่ยากนะคะทุกคนคุกกี้ทำง่ายมาก แค่เพียงแค่เรามีอุปกรณ์นะคะวัตถุดิบเนี้ยก็ทำได้แล้วค่ะ นี่
คุณน้องตั๊กสวัสดีค่ะ คุณหมูสวรรค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เหมือนมันอยู่ในก้นหม้อทุกคนยังไม่เข้ากัน เราก็ ผสมสีอันนี้ที่มันเหลวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราผสมสีเสร็จเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะ เพราะว่ามันต้องพักไว้ก่อนนะคะนี่เราจะผสมสีทั้งหมด4สีนะคะเราจะแช่ตู้เย็น ช่องธรรมดาประมาณ30นาทีนะคะทุกคน นี่พี่วันจะมาเปิดสีให้เนี่ย
เก็บมาทางกลางเลยครับ ผู้ปกครองด้วยครับ
มาตรงนี้เลยค่ะ สีฟ้านะคะทุกคน ถ้าเราใช้ไม้พายมันก็จะ อันนี้อีกเนาะพี่นิด
ค่ะ
มันยุ่งยาก
อ๋อ
ใช้มือคนเลยค่ะทุกคน
ค่ะ สีพอหรือยังคะ
อีก นิดนึง โอเค
เด็กๆชอบนะคะแบบนี
ใช้่พี่นิด นี่ได้แล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรูดออกก่อน
โชว์หน่อยครับ
แป๊บนึงฮะ เนี่ยทุกคน สีฟ้าต้องได้ประมาณนี้นะคะ
ได้แล้ว
นี่ สีนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เหลืองค่ะ ยังไงเราก็เอาไปทำใส่กันอยู่แล้วเนาะพี่นิดเนาะ
มันเป็นเรนโบว์เนาะอ๋อ
ใช่ ตอนนั้นตีเมื่อกี้นี้ไม่ได้เปลี่ยนได้แบบนี้
อ่ะ
ได้แล้วพี่นิด พอแล้วค่ะ ต้องเป็นสีอ่อนๆนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นสีเหลือง นี่ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เอาโชว์กล้องเลย
นี่สีเหลืองประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ต่อไปสีอะไรคะพี่นิดชมพู
ชมพูค่ะ
ชมพูแต่ว่าพี่เอาสีแดงแทนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวขอถอดก่อน
ไม่พาย
เจ้าย่างไปเอาไม้พายนี่เข้าไป อันนี้เป็นสีฟ้า พี่นี่จริงๆแล้วเราต้องเอาแช่ตู้เย็นก่อนนะ
อื ม
ใช่ เพราะว่าอะไร
อ๋อถ้าเราตักแบบนี้ได้ไหมคะถ้าตักแบบนี้เลยอ๋อ
มันไม่ได้ เพราะว่าเนื้อคุกกี้เรามันจะออกเหลวๆนะคะทุกคน
อื ม
เห็นไหมพอเราจะใช้ไม้พายพี่นิด
มันจะติดใช่ไหมมันจะคนยาก
มันจะติดใช่ เนี่ยทุกคนใช้มือดีกว่า ง่ายกว่าอีก นี่พอแล้วค่ะสี พอแล้วต่อไปก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีปนๆกันหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนยังไงเราก็เอาไปเข้ากระมังเดียวกันแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นลูกกลมๆก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นเนาะ เนี่ยได้แล้วค่ะตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะนี่ ต่อไปก็เป็นสีม่วงนะคะทุกคน สีที่ว่าเป็น ยูนิคอร์นเนี่ยทุกคนค่ะมันต้องเป็นสีพาสเทลอ่อนๆนะ นี่ ได้แล้วค่ะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะทุกคนม่วงอ่อนๆนะคะเห็นไหม โอเค ต่อไปทุกคนเราก็จะมาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ปั้นประมาณนี้นะคะ
กล้องนี้ใช่ไหม
กล้องนี้เหรอ <laughs> จะซื้อเหรอ <laughs> ประมาณนี้นะคะ วางค่ะ เราปั้นไว้เลยนะคะทุกคนเราก็วางสลับกันนะอ่ะต่อไปก็จะเอาเป็นสีชมพู แล้วก็เราวางอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็กดให้เขาแบนแล้วก็ สีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะสีฟ้าค่ะ ต่อไปก็ชมพู แล้วก็ม่วง
อืมแบบนี้คือปั้นสลับสีกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พี่เนทเวลาเราขวานน่ะทุกคนเขาจะได้ทุกสี
อ๋อ
แล้วก็เหลืองเหลืองอีก เหลืองรอบข้างอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ชมพู ชมพูไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ฟ้า
คนดู88 พันครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็สีม่วงค่ะทุกคน นี่ม่วงตรงนี้ด้วย แล้วก็สีเหลือง ปั้นไปเรื่อยๆอ่ะจนหมดอ่ะทุกคนเราก็วางสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหลืองอีกค่ะ นี่อย่างไรบ้างเนี่ย นี่
มีคนบอกว่าชี
จะ ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ไปไหน
แกข้าวปุ้น เอาสติ๊กเกอร์ไปต้น เอาปุ้นมา เอาปุ้นมานำ
โอ้ หามึงเลย พี่นิดได้เยอะมากเลยนะสูตรเนี้ย
อืม
ใช่ นะทุกคนเราก็ ทุกคนพอเราไปคว้านเขาหากันใช่ไหมมันก็จะเป็นสีรวมกันแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม ต้องได้แบบนี้นะคะเวลาทำนะคะทุกคน เวลาไปทำตามนะ เดี๋ยวทุกคนก็ถึงเวลา คว้านแล้วทีเนี้ยเราจะใช้เป็นสกู๊ปไอศกรีมนะจ๊ะทุกคน ถอดถุงมือก่อน อันนี้เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะทุกคนค่ะอย่างน้อยก็30นาทีนะคะทีนี้ตัวนี้ที่ตู่เตรียมไว้แล้วนะคะเราก็จะ เอาถาดมาเลยค่ะ เอาถาดมาปุ๊บทุกคนเราก็ใช้สกู๊ปไอศครีม อย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ คว้านไปเลยค่ะ เห็นไหมทุกคนพอเราเอาแช่ตู้เย็นแล้วเขาก็จะมีความแข็งขึ้นมานะคะเป็นยังโทรศัพท์คนตายบ่
บ่ โทรศัพท์หนูนี่บ่ตายบ่เห็นคอมเมนต์
เนี่ยทุกคนแล้วเราก็ ตรงไหนน้องพิมพ์
ว่า
เนี่ยทุกคนเห็นไหม เหมือนเลยทุกคน เราพยายามคว้านให้แน่นๆนะคะทุกคนเขาจะออกมาแบบลูกสวยนะ นี่เห็นไหม ก็ ทุกคนมองให้เป็นยูนิคอร์นนะ นี่ ถ้าเราทำสวยเราก็จะได้แบบ ทุกสีเลยนะทุกคนมันจะได้แบบทุกสีเข้าหากันเลย น้องพิมพ์ไอยังไม่หายเลยน้องพิมพ์ มองให้เป็นยูนิคอร์นนะคะ อยากค้อนสีนี้ให้คนดู
โอ้สี เหมือนไอติมมากเลยนะคะทุกคนไอติมเรนโบว์ ว้า
พี่นิดแล้วก็แบบ
ว
แต่งด้วยช็อกโกแลต
ว้าว
ราดด้วยช็อกโกแลตใส่ถ้วยไว้ทุกคนพนักงานบอกว่า นึกว่าเป็นไอศครีม พูดอะไรมา ขี้หรือเปล่า
สวัสดีคนดู105ท่านด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้ามาแล้วนะคะ พี่นี้รู้สึกว่าสีเหลืองจะเด่นมากเลยนะ
อืมสีสวยค่ะ
ทำง่ายนะพี่นิดเนาะไม่ยาก
ใช่ค่ะ
ไม่ยากทุกคนแค่เรามีสกู๊ปไอศครีมนะคะนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะย้ายมาอย่างเงี้ย พอตักมาแล้วก็เหมือนไอติมเลยอะทุกคน นี่ทีนี้เราก็จะเอาเข้าเตาอบเลยค่ะทุกคนส่วนตัวนี้ตู่ก็จะเอาแช่ตู้เย็นนะคะมาค่ะทีนี้เราจะเข้าเตาอบแล้วนะคะ เปิดเตาเลยค่ะ คุกกี้สูตรนี้เราจะอบไฟบนไฟล่าง
เดี๋ยวมาที่ไปหน้ากล้องดีกว่า
เอาเหรอ
ไม่ก็
ไหน
หน้า
โอเคโอเค ทุกคนค่ะเวลาอบนะคะเราจะอบไฟบนไฟล่าง170องศาอบแบบปิดพัดลมประมาณ15นาทีค่ะ แล้วก็ดูด้วยนะคะทุกคนมันแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะ พี่นิดเอามาซิในจานนะ พี่สิมาบีให้เพิ่นเบิงว่า เนี่ยทุกคนเนื้อคุกกี้เรา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเหมือนกรอบนอก
อื
กรอบนอกแล้วก็นุ่มๆข้างในอ่ะทุกคน
ม
จะเป็นแบบนี้นะคะเนื้อคุกกี้นะคะทุกคนค่ะอย่าลืมไปทำตามกันนะคะทุกคนสำหรับไลฟ์นี้ก็ตู่ก็ขอตัวไปแล้วนะคะเจอกันวันไหนอีกอ่ะพรุ่งนี้ไลฟ์ไหม พรุ่งนี้ตัววันเสาร์เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนมาเร็วเค็มเร็วเนาะอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ